สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะ คลิปที่ ยี่สิบห้า ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการบวกจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ โดยใช้ตารางค่าประจำหลักค่ะ เรื่องตารางค่าประจำหลักเด็กๆได้เรียนรู้แล้วในคลิปที่ ยี่สิบสี่ คลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการบวกจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ โดยใช้ตารางค่าประจำหลักกันเลย ดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ คุณครูแต้วปลูกดอกไม้ กี่กระถางเดี๋ยวเด็กๆนับนะคะ หนึ่งแล้วค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีทั้งหมด สิบสอง กระถาง คุณครูแต้วปลูกดอกไม้ไปแล้ว สิบสอง กระถาง และคุณครูแต้วปลูกเพิ่มอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปลูกเพิ่มอีก ห้า มาดูวิธีการกันค่ะว่าดอกไม้ที่คุณครูแต้วปลูกทั้งสองสีเนี้ยจะมีเท่าไหร่ อ่า ดู ก็จะเป็น สิบสอง บวก ห้า เท่ากับเท่าไหร่ยังไม่รู้นะคะ นี่ก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต่อไปมาดูการบวกโดยใช้ตารางค่าประจำหลักกัน นี่นะคะ เด็กๆจำหน้าตาแบบนี้ได้ไหม นี่คือตารางค่าประจำหลักก็จะแยกเป็นหลักหน่วยอยู่ด้านหลังเลย แล้วก็หลักสิบอยู่ด้านหน้านะคะ อ่า มาดูกันโดยเริ่มจากเลขที่เป็นตัวตั้ง เลขตัวแรกนี้นะคะ อ่า เพราะมันมากกว่าเลยนะคะ นี่ สิบสอง นะคะ เราจะแยกมาเป็น เป็นหลักหน่วย หลักสิบก็จะมีหนึ่งสิบและสองหน่วย บวกกับห้าหน่วยก็คือดอกสีเหลืองนี้มีห้านะคะ เป็นเท่าไหร่คะ อ่า ทีนี้นะคะ วิธีการบวกนะคะ ให้เด็กๆบวกตัวเลขที่อยู่ช่องเดียวกัน คือช่องหลักหน่วยตรงนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ บวกตัวเลขตรงนี้ก่อน เด็กๆสังเกตนะคะว่าเลขสองและเลขห้า เลขไหนมีค่ามากกว่ากัน เอาแค่ตรงนี้นะคะ เลขหนึ่งยังไม่เกี่ยวค่ะสองกับห้าเลขไหนมีค่ามากกว่ากัน คุณครูเคยสอนวิธีการบวกแล้วว่าให้เลือกตัวเลขที่มากกว่าก่อน นั่นก็คือห้าใช่ไหมคะ เราเก็บห้าไว้ เก็บชึบ เก็บห้าไว้ อ่า แล้วก็ชูมือมา เพิ่มอีกสอง ใช้วิธีการนับต่อค่ะ อ่า ห้าแล้วเก็บห้าไว้แล้วค่ะ ห้าแล้วก็หก เจ็ด เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เจ็ดนะคะ แล้วก็เลขหนึ่งตรงนี้ก็จะดึงลงมานะคะ ตรงนี้จะเป็นเจ็ดนะคะ และเลขหนึ่งตรงนี้มีเท่าเดิมก็คือ หนึ่งสิบนะคะ มารวมกับเจ็ดด้านหลังหลักหน่วยก็จะเป็นสิบเจ็ดและคำตอบก็คือสิบเจ็ดนะคะ เด็กๆเดี๋ยวอ่านโจทย์และคำตอบพร้อมกัน สิบสองบวกห้าเท่ากับ สิบเจ็ดค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปข้อนี้เด็กๆอ่านโจทย์ค่ะ สิบสองบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ มาดูในตารางกันเลยค่ะ เด็กๆก็เอาตัวเลขมาใส่ในตาราง อ่า เริ่มจากหลักหน่วยเป็นสองหน่วย หลักสิบก็คือหนึ่งสิบนะคะ เอาบวกมา บวกอะไรคะ บวกสามนะคะ อ่า เด็กๆดูช่องด้านหลังก็คือช่องหลักหน่วยตรงเนี้ย อ่า แถวตรงกันนะคะ ให้เด็กๆเลือกตัวเลขที่มากกว่า นั่นก็คือเลขสาม เก็บเลขสามไว้ เก็บเลขสามไว้ นับต่อไปอีกสองก็คือเลขด้านบนนั้นนะคะ สามแล้วก็สี่ ห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้า และเลขหนึ่งตรงนี้ก็ดึงลงมา มีเท่าเดิม เพราะว่าตรงนี้ไม่มีตัวบวกนะคะ คำตอบข้อนี้ก็จะเป็นสิบห้านะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการบวกเลขโดยใช้ตารางค่าประจำหลักนะคะ คุณครูแต้วมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำหนึ่งหน้านะคะ โดยการกดลิงก์ด้านล่างนี้ตัวสีฟ้าด้านล่างคลิปนี้นะคะ เด็กๆกดเข้าไปทำได้เลยนะคะ หรือเด็กๆสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้ค่ะ คลิปนี้คุณครูแต้วขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ